มาแล้วค่ะมาแล้วท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมชีวิตสุดเรียบง่ายของตัวร้ายติดดินอย่างโกโกสินทร์ราชกรม 5 บาท 10 บาทก็เงิน ปลูกผักหลังบ้าน นั่งขายผักตลาดนัด เผยไม่ได้นั่งขายผักสร้างภาพ สำหรับโกโกสินทร์เป็นนักแสดงมากฝีมือที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน มีผลงานการแสดงมากมายให้แฟนคลับได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ เรามักจะเห็นเขาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายผ่านอินสตาแกรมอยู่เสมอเผยคลิปดำนาท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ พร้อมกับมีข้อความว่าเป็นวันที่สนุกที่สุด อีกทั้งยังเป็นคนที่มีความเป็นมิตรเข้าถึงง่าย ยังมีภาพที่โพสต์ระหว่างนั่งขายของ พร้อมกับข้อความว่าผลผลิตเล็กๆน้อยๆจากสวนตะไคร้ใบมะกรูด ขนุน หลังจากนั้นก็กลายเป็นไวรัลทันที หลังมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย บางก็แซวว่าพ่อค้าหล่อมาก ถามว่าถ่ายละครหรือเปล่า ค่าที่แพงไหม ขณะที่เจ้าตัวก็เข้ามาตอบว่าขายจริงครับ ก่อนหน้านี้เขาก็ยังมีการโพสต์คลิป โพสต์ภาพในลักษณะนี้มาแล้ว ทั้งไปปักเบ็ด นั่งทำป่นปูนา เดินป่าส่วนบ้านในย่านอุดมสุขนั้น หลังบ้านก็ได้ดัดแปลงทำเป็นสวนผักเล็กๆ ปลูกพืชผักเล็กๆน้อยๆเช่นเดียวกัน มีลูกค้ามาซื้อ เขาก็โพสต์ว่าขอบพระคุณคุณป้า ลูกค้าคนแรก อีกทั้งยังโพสต์คลิปมีข้อความว่าพร้อมขายแล้วนะครับ สุขุมวิท 103 อุดมสุข 42 สนใจทักมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเมื่อเว้นว่างจากงานละคร โกโกสินทร์ก็จะไปอยู่บ้านแฟนที่เชียงใหม่ พร้อมกับผันตัวเป็นพ่อค้านำพืชผักสวนครัวที่ปลูกเอาไว้นำไปวางขายที่กาดนัดอำเภอแม่ฝางจังหวัดเชียงใหม่ โดยเขาเผยไม่ได้นั่งขายผักสร้างภาพ เพราะงานในวงการก็ยังมีเรื่อยๆ แต่บ้านพ่อตาแม่ยายที่เชียงใหม่ มีสวนผักอยู่แล้ว พอได้มาหาภรรยา ก็เลยมาช่วยนั่งขายผัก ถือเป็นงานสุจริต 5 บาท 10 บาทก็เงินเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะมีภาพที่เจ้าตัวโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ขณะที่กำลังนั่งขายผักอยู่ในตลาด โดยที่ใช้ถุงปุ๋ยมาวางรองบนพื้น และมีตะไคร้ไม่กี่กำกับขนุนหนึ่งลูกเท่านั้น ทำให้คนคิดว่าเจ้าตัวไร้งาน ตกอับหรือออกมาสร้างภาพว่าไปนั่งขายผักหรือเปล่า ทางด้านโกโกสินทร์ก็ได้ออกมาเผยแล้วว่าไม่ได้ตกอับไร้งาน หรือสร้างภาพอย่างที่ใครคิด แต่ผักที่ขายเป็นผลผลิตจากสวนของพ่อตาแม่ยายของตนเองที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่โดยโกโกสินทร์เผยว่าที่มาโพสต์ภาพขายผักนั้นไม่ได้ต้องการจะสร้างภาพใดๆ แต่เป็นแผงผักของเครือญาติกันอยู่แล้ว ซึ่งก็คือพ่อตาแม่ยาย และทุกวันแม่ยายและป้าก็จะมานั่งขายผักกันปกติ เวลาตนขึ้นมาหาภรรยาที่เชียงใหม่ ก็เลยจะมาช่วยขายด้วย ตนอยากให้ทุกคนมองเรื่องคุณค่าของเงินมากกว่า อยากให้ปล่อยวางเรื่องต่างๆ ให้คิดว่าการลุกขึ้นมาทำแบบนี้มันได้เงินแบบสุจริต ได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเอง 5 บาท 10 บาทเราก็ภูมิใจทำให้ใจฟู ซึ่งงานในวงการก็ยังมี ยังรับงานละคร รายการปกติไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่จังหวะว่างได้มาหาภรรยาก็จะมาช่วยขายผักเท่านั้นเอง ซึ่งพอมีภาพเหล่านี้ออกไปทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงอย่างหนูเล็กกากาก็ยังแอบสงสัยว่าเป็นเรื่องจริงหรือถ่ายละคร รวมถึงแฟนๆละครก็ต่างเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นชื่นชมกันอย่างมากมายเลยทีเดียว ล่าสุดได้เผยคลิปพาแฟนๆชมการนัดกัน มีข้อความว่ามาละครับ ปาดแม่งอน EP 2 อีกทั้งเมื่อไม่นานมานี้โกสินทร์ก็ได้ออกมาประกาศเลิกเหล้าถาวร หลังจากโกสินทร์ราชกรมได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ประกาศเลิกเหล้าถาวร พร้อมกับใส่แคปชั่นเพิ่มเติมว่าอวยพรผมหน่อยครับ ก่อนที่แฟนๆจะเข้าไปคอมเมนต์กันแบบล้นหลาม ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมจริงๆค่ะ เรียกว่าเป็นนักแสดงมากฝีมือใช้ชีวิตสุดเรียบง่าย ปลูกผักหลังบ้านไว้ขาย นั่งขายผักที่ตลาดนัด เป็นอีกหนึ่งคนดังที่น่าชื่นชม ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ